เราจะมาฝึกนะคะท่าจรวดกันนะคะ เริ่มจากมือใหม่เลยนะคะ เราจะเริ่มนั่งชันเข่านะคะ มือวางไว้ด้านหลังนะคะ นิ้วมือหันไปทางสะโพกนะคะ หายใจเข้าดึงท้อง ยืดอกเงยหน้า บีบสะบักเข้าหากัน ค้างท่าสามลมหายใจ หายใจเข้าลึก หนึ่ง สอง สาม option สองนะคะ เราจะหายใจเข้า บีบก้นเข้าหากันแล้วยกสะโพกลอยขึ้นมา เงยหน้าขึ้นไปเลยค่ะ ทิ้งศีรษะไป ค้างท่าสามลม หนึ่ง สอง สาม ลดสะโพกลงค่ะ หายใจออก ทีนี้เราจะมาถึงท่าจรวดแล้วนะคะ โอเค เหยียดขาไปข้างหน้าเลยค่ะ พอยปลายเท้าไว้นะคะ หายใจเข้าดึงท้อง บีบก้นเข้าหากันยกสะโพกลอยขึ้นมา ทิ้งศีรษะไปด้านหลังเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่อยๆวางสะโพกลงไปค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มือใหม่เริ่มจาก option หนึ่งนะคะ ทำเก่งแล้วไป option สอง option สาม